สวัสดีครับวันนี้เรามาติดแอร์ในรถสปอร์ตไรเดอร์นะครับคันนี้นะครับเป็นรถสี น้ำเงินนะครับวันนี้เราจะมาติดแอร์รุ่นซันรูฟนะครับเป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับเป็นตัวรุ่นใหญ่ติดในสปอร์ตไรเดอร์นะครับช่างจี๊ดกำลังติดตั้งอยู่นะครับต้องเจาะหลังคานะครับกว้างนะครับประมาณ1ฟุตนะครับยาวประมาณ40เซนด้วยกันเพื่อให้ช่องแอร์ของตัวซันรูฟลงไป ในรถได้นะครับก็เจ้าของก็ปรึกษากันนะครับในเรื่องของการติดตั้งแอร์ตัวนี้นะครับก่อนที่จะติดตั้งก็ถามว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนดีนะครับจะเป็นรุ่นแปะผนังเราก็ไม่ต้องเสียหลังคานะครับเจ้าของบอกว่า ติดตัวซันรูฟไปเลยไม่เป็นไรเจาะหลังคาก็ไม่เป็นไร ครับแหล่งพลังงานของรถคันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม300แอมป์นะครับ310ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการเจาะหลังคานะครับเจ้าของบอกว่ารถคันนี้ทำเอาไว้เพื่อท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวรถจะเสียหายนะครับก็ดูแล้วนะครับติดตั้งก็สวยงามนะครับถือว่าสวยงามเรียบร้อยดีนะครับแต่ นะครับในเรื่องของสีนะครับตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับเราก็ต้องมาเปลี่ยนสีนะครับก็คุยกันอีกว่าจะเอาเป็นสีน้ำเงินเลยไหมหรือว่าจะเอาเป็นสีอย่างอื่นนะครับเจ้าของรถแนะนำบอกว่าขอเป็นสีดำแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเจ้าของรถบอกว่ากลัวผมว่าจะทำไม่เหมือนนะครับจริงๆแล้วก็คงไม่เหมือนนะครับ เหมือนก็คือเอาคล้ายๆนะครับถ้าทำจริงๆก็เอาคล้ายๆเพราะว่ามันไม่ใช่สีเบอร์ของตัวรถนะครับอย่างที่บอกนะครับก็ทำเอาแค่พอใช้ได้นะครับพอให้ดูคล้ายคลึงกันเลยตัดสินใจเอาเป็นสีดำดีกว่านะครับเป็นสีอมตะนะครับที่ไหนก็อยู่ได้นะครับสำหรับสีดำ นะครับก็ลงมือทำพ่นสีนะครับพ่นสีก่อนที่จะลงสีจริงนะครับผมก็ลงสีที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกก่อน นะครับเพื่อกันลอกนะครับมันมีสีอีกชนิดหนึ่งก็คือสำหรับ พลาสติกโดยเฉพาะก็คือต้องพ่นสีรองพื้นพลาสติกนะครับเพื่อให้เกาะพลาสติกได้อย่างแน่นนะครับอย่างก็คือเป็นสีกันลอกนะครับสำหรับใช้กับพลาสติกโดยเฉพาะ นะครับป้องกันเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วเราก็ใช้สีจริงนะครับเป็นสีดำผสมสีบอลเล็กน้อยนะครับลงไปเพื่อให้เกิดเกล็ดบอลกับสีดำนะครับหลังจากที่ลงสีดำเรียบร้อยเราก็มาลงสีเคลือบนะครับสีเคลือบตัวนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นคุณภาพหน่อยนึงนะครับก็เป็นคุณภาพดีนะครับก็คือราคาจะแพงเป็นสีดำเป็นสีตัวเคลือบแห้งช้านะครับเรามาดูภายในนะครับเป็นภายในหลังจากที่ได้ ปิดผนึกอะไรเรียบร้อยนะครับติดสติ๊กเกอร์ Euro 2004 เรียบร้อยนะครับก็สวยงามมากๆนะครับถูกใจมากๆนะครับสำหรับแอร์ตัวนี้ทั้งใหญ่ ทั้งสวยแล้วก็ทั้งเย็นอีกต่างหากนะครับยอมรับเรื่องความเย็นนะครับเพราะมีลมแรงนะครับแบตเตอรี่ทรงพลังนะครับ300 แอมป์แบบนี้นะครับผมคิดว่านอนช่วงกลางคืนคงไม่ต่ำกว่า2คืนขึ้นไปถึง3คืนนะครับเพราะว่าแอร์ตัวนี้เปิดแป๊บเดียวนะครับห้องขนาดนี้ทำความเย็นได้อย่างดีมากนะครับทำให้แอร์ตัดการทำงานได้ไวนะครับทั้งสวยทั้งเก่งนะครับทั้งเย็นนะครับสำหรับแอร์ตัวนี้ยอมรับจริงๆนะครับหลังจากที่เราพ่นสีทิ้งเข้าไว้นะครับเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงเราก็จะเอาฝาครอบทางด้านบนมาใส่ให้กับแอร์ตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นในเรื่องของการทำสีนะครับในการเปลี่ยนสีให้เข้ากับตัวรถนะครับก็ จะทำให้ฟรีนะครับทุกๆท่านนะครับทุกๆคันที่มาติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC รุ่นนี้นะครับจะทำบริการเรื่องของการพ่นสีให้นะครับหลังจากที่ใส่ฝาครอบเรียบร้อยนะครับก็ดูสวยงามนะครับก็เป็นสีดำสามารถที่จะเข้ากับทุก สีของตัวรถได้นะครับสนใจเรื่องการติดตั้งแอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับสนใจต้องการติดตั้งในรถของท่านไม่ว่าจะเป็นรถชนิดใดก็ได้นะครับสามารถที่จะทำได้นะครับก็สนใจก็โทรหาผม 065-874-5459 ขอบคุณครับ